สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันพามาพบกับพระเอกคนใหม่นะคะ หน้ามนคนรูปหล่อต่อโชคศิริชัยหรือต่อโชคศิริชัยระเบียบวาทะศิลป์นะคะ หนุ่ม น้อยตัวน้อยๆเสียงใสไพเราะชวนฟังนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องฟ้าใส ออนอุมาระเบียบวาทะศิลป์ยายwandee ชาแนลช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เข้าไปชมคลิปได้เลย จ้า สวัสดีจ้า
ต้องไปรอ นักข่าวไหน แต่โดยยืนยัน ว่าผมนั้นไม่ควรหัวใจ ความเจ็บ แต่โดยดีถ้าวันนี้ผมมันไม่ใช่ แสงนีออนส่องก็อินได้ไหม แสงนีออนส่องก็อินได้ไหมส่วนจะอินหรือไม่ ก็แล้วแต่ใจ สวัสดีพี่น้องชาวโคราชครับ แสงใสแสง ส่อง มาทางนี้หน่อย ซอยเอาซอยซอย รอลอยอยากจะมองเห็น ใจ ว่ามีวาสนาว่ามาถึงมาไว้แต่ละว่าน้อนะ ได้เป็นที่รักของเธอ